มาดูที่ดินผืนใหญ่ที่อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภูนะฮะ สำหรับคนที่สนใจพื้นที่ใหญ่มาก สี่สิบเก้า ไร่เหมาะทำรีสอร์ท โรงงาน บ้านจัดสรร คลังสินค้า โกดัง และอื่นๆนะครับ ก็เป็นโฉนดครุฑแดงเลย สี่สิบเก้า ไร่ ราคาที่ขาย สามสิบเจ็ด ล้านบาทนะฮะ ก็
ใครมีสินค้าดีๆ แต่ไม่มีช่องทางส่งออกต่างประเทศ รับปรึกษาสินค้าส่งออกต่างประเทศ ติดต่อได้เลยคุณเจมส์นะครับ ตามเบอร์ที่มีอยู่นะครับ
จุดสังเกตนะครับ ก็มีปั๊มปตท.ของอำเภอนากลางนะฮะ แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายประมาณสักไม่ไกลนะฮะ ก็จะเจอกับที่ดินผืนใหญ่มหึมาเลยนะครับ ก็สังเกตดูนะครับ ที่ดินผืนนี้ก็จะติดถนนที่เป็นเขาเรียก อ่า ถนนลาดยางใช่ไหมครับ โอเค พอดีในรูปไม่ได้ถ่ายมาสักเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าดูความกว้างขวาง ความยิ่งใหญ่นะฮะ สำหรับ สี่สิบเก้า ไร่นี้สามารถที่จะติดถนนหน้ากว้างนี่ก็ ร้อย เมตรขึ้นนะฮะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตรขึ้นที่เห็นนะฮะ เอ่อ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ เอ่อ ทั้ง ไลน์ แล้วก็โทรได้นะครับ
ซื้อที่กับตั้มนะครับ แถมตรวจสุขภาพประจำปีนะฮะ แล้วก็ใครสนใจสาธิตเครื่องมือแพทย์นะครับ ติดต่อผมได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากๆนะฮะ สุขภาพดีไปด้วยกันนะครับ
ไฟเข้าถึงน้ำเข้าถึงมีป่าสงวนอีกหกไร่นะฮะ สงวนไว้นะ ไม่ใช่ป่าสงวน มีบ่อน้ำ มีถนนสาธารณะนะฮะ ใกล้แหล่งชุมชนนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับคนที่สนใจที่ดินโซนอีสานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นริมโขงหรือว่าตัวอำเภอต่างๆนะครับ หรือว่าคนที่สนใจอยากจะขายที่ขายทางนะครับ ก็ทักเข้ามาได้นะครับ ก็รับทำคลิปให้นะครับ ราคาหลักร้อยนะครับ ตั้งแต่ สามร้อย ขึ้นไปนะครับ ก็แล้วแต่เคสนะฮะ ว่ามีความยากง่ายแค่ไหนนะครับ ฝากไว้ด้วย สวัสดีครับ